ต่อมานะคะมาดูข้อสี่ค่ะ ข้อสี่เกี่ยวกับเรื่องการปฏิสนธิของพืชดอกนะคะ พืชดอกของเราจะประกอบไปด้วยสองชนิดนั่นก็คือเกสรเพศผู้แล้วก็เกสรเพศเมีย โดยบนยอดของเกสรเพศเมียเนี่ยจะมี คล้ายๆกับน้ำหวานนะคะ มาช่วยในการดักจับเกสรเพศผู้เขาจะผลิตอะไรมาเอ่ยที่เรารู้จักกันตั้งแต่นานแล้วตั้งแต่ประถมแล้วก็เรียนกันมาก็คือละอองเรณูเมื่อละอองเรณูปลิวมาปุ๊บมาติดอยู่บนฐานน้ำหวานของเกสรเพศเมียก็จะทำให้มันยึดติดกันได้ แล้วก็ ละอองเรณูจะมีเซลล์ในการสร้างท่อนำให้สเปิร์มของเราไปปฏิสนธิกับเซลล์ต่างๆที่อยู่ภายในรังไข่นะคะ เดี๋ยวมาดูภาพนี้กันก่อนเนาะ ภาพนี้ก็คืออย่างเช่นตรงนี้ที่บอกไปเป็นละอองเรณูเนาะ เมื่อมายึดติดกับเกสรเพศเมียแล้วมันก็จะสามารถติดกันได้ แล้วก็มีตัวนี้นะคะเป็น tube cell tube cell ก็คือเซลล์อันเล็กๆเนี่ย ในการสร้างท่อนำให้กับ เซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ มาปฏิสนธิภายในรังไข่ก็จะประกอบไปด้วยเซลล์ไข่ เซลล์ polar nuclei แล้วก็เซลล์ synergid สาม เซลล์ synergid อยู่ตรงนี้สองเซลล์อยู่ข้างๆเซลล์ไข่ แล้วก็ antipodal สามเซลล์อยู่ตรงนี้นะคะ โดยเซลล์เซลล์สืบพันธุ์เพศผู้อ่ะมันจะสามารถแยกร่างออกไปสองเซลล์ได้เลย นั่นก็คือเป็นเซลล์สเปิร์มสองเซลล์นะคะ โดยสเปิร์มเซลล์แรกเนี่ย จะไปปฏิสนธิกับเซลล์ไข่ และสเปิร์มเซลล์ที่สองจะไปปฏิสนธิกับเซลล์วิเศษของเราก็คือเซลล์นี้ จริงๆมันต้องเป็นเซลล์เดียวกันเนาะ เซลล์เดียวกันที่มีความพิเศษอย่างหนึ่งคือเป็นเซลล์คนรวยค่ะ คือนางรวยมาก นางรวยอะไร นางรวยนิวเคลียส เพราะว่านางมีนิวเคลียสสองอันนั่นเอง เมื่อ ไปปฏิสนธิกับเซลล์สเปิร์มอีกอันหนึ่งจะเจริญเติบโตไปเป็นเอนโดสเปิร์ม ซึ่งจะเป็นอาหารเลี้ยงให้กับเซลล์นี้ เซลล์ไข่ที่ปฏิสนธิกับเอนโดสเปิร์มตัวนี้ เพื่อที่จะ เซลล์ตัวนี้จะปฏิสนธิแล้วกลายเป็น ไซโกตนะคะ แล้วก็อีกเซลล์หนึ่งก็จะปฏิสนธิพร้อมกันเพื่อที่จะไปเป็นเอนโดสเปิร์ม กลับมาดูที่ข้อสอบของเรานะคะ ข้อสอบของเราเขาถามว่าข้อหนึ่ง เซลล์ B และเซลล์ C เข้าปฏิสนธิในออวุล เซลล์ B และเซลล์ C เข้าปฏิสนธิในออวุลจริงไหม มาดูเซลล์ B เซลล์ B คือ เซลล์ B คือสเปิร์มนะคะ สเปิร์มเข้าปฏิสนธิในออวุลจริงค่ะ ส่วนเซลล์ C เซลล์ C พี่บอกไปว่ามันคือ tube cell tube cell ทำหน้าที่ในการสร้างท่อนำให้กับสเปิร์มมาปฏิสนธิ ดังนั้น tube cell ไม่ได้ปฏิสนธินะคะ C ไม่ได้เข้าปฏิสนธิ ข้อหนึ่งไม่ถูกค่ะ ต่อมาข้อสอง ข้อสอง สเปิร์ม D จะได้เป็นไซโกตเมื่อสเปิร์ม D ได้รับการปฏิสนธิ สเปิร์ม D คือตัวไหนที่พี่บอกไปเมื่อกี้เลยคือเซลล์วิเศษของเราที่มันมีสองนิวเคลียสเมื่อได้รับการปฏิสนธิ มันจะกลายเป็นเอนโดสเปิร์มไม่ใช่ไซโกตนะคะ ดังนั้นข้อนี้ไม่ถูกต้อง เซลล์ D ไม่ได้เป็นไซไม่ได้เป็นไซโกต ข้อต่อมาถามว่าการปฏิสนธิของสเปิร์มกับเซลล์ F เซลล์ F อยู่ไหน เซลล์ F อยู่ตรงนี้ เป็นเซลล์ข้างเซลล์ไข่เนาะ เซลล์ที่อยู่ข้างๆสองข้างเนี่ยเรียกว่าเซลล์ซินเนจิต เซลล์ซินเนจิตไม่ได้รับการปฏิสนธิกับใคร ดังนั้นเซลล์ซินเนจิตจะจะเกิดเป็นเซลล์โกดไม่ได้ ปฏิสนธิก็ไม่ถูก เพราะว่าซินเนจิตไม่เคยได้รับการปฏิสนธิ ผิดไปแล้วสามข้อ ดังนั้นข้อสี่คิดว่ามันจะต้องถูกแน่นอน เป็นคำตอบแน่นอน ใช่ไหม เดี๋ยวเราต้องดูก่อนว่ามันตอบข้อสี่ได้จริงหรือเปล่า นั่นก็คือการปฏิสนธิซ้อนจะเกิดที่บริเวณเซลล์ D แล้วก็เซลล์ E ใช่ไหมเอ่ย เซลล์ D อยู่ไหน เซลล์ D อยู่นี่ เป็น polar nuclei polar nuclei ปฏิสนธิไหม ได้รับการปฏิสนธิ แล้วก็เซลล์ E เซลล์ E คือเซลล์นี้ คือตรงนี้เป็นเซลล์ไข่อยู่ตรงกลาง เซลล์ไข่แน่นอนว่าต้องได้รับการปฏิสนธิเท่านั้นถึงจะเรียกว่าการปฏิสนธิ ดังนั้นการปฏิสนธิซ้อนจะเกิดที่เซลล์ D แล้วเซลล์ E เป็นคำตอบที่ถูกต้อง